หิยาติปิโส อันทรันโตสุขิโต วิรุณโห พุทธัสสะ เน อโร โห สุขิโต โห หิสาสังเท หิยาติปิโส อันทรันโตสุขิโต วิรุณโห พุทธัสสะเน อโร โห สุขิโตโห หิสาสังเท หิยาติปิสัมภพุทธา นุภาเวนะสัพพธัมมา นุภาเวนะสัพพสังฆา นุภาเวนะพุท
มังคารมุตตมังปฏิรูปเทสวะโสจะปุเพสกตะปุญญาตา อัตตสัมมาปณิทิจเอตัมมังคารมุตตมังคาอุสัจจันจะเสียปัญจวินโยจะสุเสียติโตสุภาติตาจยาวาจาเอตัมมังคารมุตตมังมาตาปิตุปาทานังพุทธทาราจสังฆโหอนากุราจกัมมันตาเอตัมมังคารมุตตมังมานังจะ ธรรมจริยาจยาตานันจะสังฆโหอนวัฏานิกัมมานิเอตัมมังคารมุตตมังอาราเทียวิรเทียปาปาปัญจปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธรรมเมสุเอตัมมังคารมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุเทจะกตัญญูตาคาเรนะธรรมาสวะ เอตัมมังคารมุตตมังขันเทียจะโสวจาสตาสมานานังจะทัสสนังกาเรนะธรรมาจากาจาเอตัมมังคารมุตตมังตะโกจะธรรมจริยังจาริย สัจจานะทัสสนังเนภานาสาจิกิริยาจะเอตังมังคารมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตังยาสนะตังปฏิโสตังวิราจังเขมังเอตังมังคารมุตตมังเอตา มาสุวัติโหตุยานิสะพุทธานิสมาคตานิภม นิวายานิวาอันตาริเทตถาคตังเทวมนุสสะปุจิตังธัมมังนามาสามสุวัติโหตุยานิสะพุทธานิสมาคตานิภม นิวายานิวาอันตริเกตถาคตังเทวมนุสสะปุจิตังสังฆังนามาสาม
ค่อยๆขยับไง ขยับไปเรื่อยลงที่ถึงนู่น
ได้ได้โอเคได้
พี่โออย่าขึ้นมานะ
นี่สิรายการจี
พี่โอขึ้นมาออกไปนะ
เขาอันนี้ไม่ได้เขาไม่ได้กินนะเขาใช้มืออีกเอา
ไล่
โอ้ยไหนไปหลับแล้ว
นี่ไงที่เปนี่ไง เนี่ยเปนี่ไง
ข้าวจี
เนี่ยเราอยู่เปเนี่ย
ข้าวนี่เขาเรียกข้าวย่าง อย่านะ
ขอโทษขอโทษนะครับ
นี่ป๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่มีแค่คน
เดี๋ยวก็สตาร์ด้าก่อนก็ได้ เดี๋ยวขวัญสตาร์ด้าก็มาแล้วเนี่ย
โคตรสวย
จากโรคนี้มีบิดามารดา ปู่ย่าตายายครูอุปัชฌาย์อาจารย์สามีภรรยา บุตรธิดาเป็นต้นด้วยถ้าท่านไปตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าท่านไปมีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สิ้นกาลนานเทอญ ขอประเคนเลยนะครับประเคนอาหารนะครับ ยกจับสองมือนะครับ เกี่ยวกับยกอาหารก่อนเอาข้าวก่อนเอาข้าวก่อนนะครับเอาข้าวก่อนนะอาหารตามไปนะครับเอาเค้กข้าวก่อนครับเอาเค้กข้าวก่อน
แม่หมูหันหมูหัน สามวงใช่ไหม
นี่ด้วย จะมา หวานหวาน อ่ะเจ้าบ่าว พี่เอกพี่จานก็
นั่นแหละสามชุดสามชุด ครับผม
น้ำมัน
โยมเราเตรียมเอาน้ำมา
นี่ลูก
นี่เร็วบอก
ยกเลยใช่
ตั้งอกตั้งใจกรวดน้ำน้ำพร
จับมือเจ้า
ครับสวดน้ำรับพร
จับข้างบน
นะครับ
ยะถาวาริวหาพุราภาเรปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังวะทิตังตุมังหิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา อันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา วิ
นั่นแหละ
อ้าว
แก๊สมันหมดอะ